สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปก่อนหน้านี้สาวก็ได้พาลงสวนเก็บมะเขือแล้วนะคะ มะเขือก็เป็นมะเขือที่ปลูกเองจากสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้สาวก็จะพาลงสวนเก็บกระเพราค่ะ ใบกระเพราเขาก็แตกยอดเยอะแล้วนะคะ บางอันก็ ออกดอกแล้วค่ะ วันนี้สาวก็เลยจะเก็บกระเพราไปทำกับข้าวทานค่ะ กะเพราอันนี้สาวก็เอาเมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็มาเพาะปลูกเองที่นี่ค่ะ สาวก็ปลูกได้ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็ปลูกค่อนข้างช้านะคะ เขาก็เลยยังต้นไม่ใหญ่มาก แล้วก็ยังแตกยอดไม่เยอะนะคะ วันนี้สาวก็จะตัดกะเพราทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาแตกยอดออกมาแล้วก็ที่เขามีดอกแล้วนะคะ ก็มาดูว่าจะตัดได้เยอะขนาดไหนจะพอได้ผัดไหมนะคะ วันนี้ กะเพราอันนี้ก็ จะหอมนะคะ อันที่จริงสาวอยากกินผัดเผ็ดกบนะคะ ใส่ใบกะเพราแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่เยอรมันสาวก็หากบไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนค่ะ วันนี้สาวก็จะทำผัดเผ็ดหมูนะคะ ใส่กับมะเขือเปราะแล้วก็พริกที่เก็บจากสวนค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ถ้าซื้อมะเขือจากที่ร้านเอเชียนะคะ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 3 ลูก 4 ลูกก็จะแพ็คละ 4 ยูโรแล้วนะคะ ส่วนใบกะเพราก็เหมือนกันนะคะ ก็จะ 100 กรัมก็ 2 ยูโร 50 เซนต์นะคะ ก็วันนี้ก็ได้กินผักฟรีจากสวนหลังบ้านนะคะ นี่นะคะก็เป็นกะเพราทั้งหมดที่ตัดวันนี้เนาะ ก็พอได้ผัดอยู่นะคะ ใบกะเพราที่เก็บมาสาวก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็จะเด็ดเอาแต่ยอดและใบค่ะ ก้านแก่ๆก็ทิ้งไปนะคะ ต่อมาก็มาโขลกพริกกับกระเทียมนะคะ พริกอันนี้สาวก็แช่แข็งไว้นะคะ เป็นพริกที่ปลูกปีที่แล้วค่ะ ก็โขลกพริกกับกระเทียมให้ละเอียดตามชอบนะคะ สาวก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหมูที่หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีพริกเม็ดใหญ่นะคะ จากสวนก็หั่นไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้ากับกระเทียมโขลกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะจากสวนหลังบ้านค่ะ ก็เอามาหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่เก็บวันนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ วันนี้สาวก็จะทำผัดเผ็ดหมูนะคะ หรือผัดกะเพราหมูก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราสาวก็ใส่ทุกอย่างที่มีในสวนนะคะ ที่สาวมีอยู่บ้านก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็มีพริกกับกระเทียมที่โขลกแล้วนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมให้สุกค่ะ เสียงเครื่องดูดควันค่อนข้างดังนะคะ สาวก็จะขอปิดเสียงในคลิปนะคะ แล้วก็ใส่ดนตรีแทนค่ะ พอผัดพริกกับกระเทียมได้สุกหอมดีแล้วก็ใส่หมูลงไปผัดค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสันคอหมูนะคะ สาวก็เอามาผัดจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวค่ะ พอผัดหมูเริ่มสุกแล้วก็มาปรุงรสค่ะ วันนี้สาวก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลานิดนึง แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้คลุกเคล้าเข้ากันดี เข้ากับเนื้อหมูค่ะ สาวก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ ใช้น้ำล้างครก ก็จะได้ล้างครกที่มีเศษพริกเศษกระเทียมนะคะ ลงไปด้วย ก็จะได้รสชาติด้วยนะคะ ก็ใส่ผักลงไปตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าสาวก็อยากให้เขาต้มรวมกันนะคะ ก็คือพริกแล้วก็มะเขือ จะได้สุกไปพร้อมๆกันค่ะ ผัดด้วยเตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ไฟเขาก็จะไม่ค่อยแรงนะคะ สาวก็จะใส่ไปตอนนี้เลยแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้เขาสุกเร็วขึ้นนะคะ ให้เขาระอุอยู่ในกระทะค่ะ ก็กำลังเดือดเลยนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ สาวก็จะมาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ ให้หมูให้ผักเข้ากันดีนะคะ ก็ผัดให้ผักเขาสุกทั่วกันนะคะ ก็จะกลับส่วนที่ยังไม่สุกนะคะ ลงไปเนาะ เขาจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ หมูก็จะสุกไปด้วย แล้วก็มะเขือก็จะสุกไปด้วยนะคะ ต่อมาก็ชิมรสดูค่ะ ชิมรสดูว่าได้ตามที่ชอบแล้วหรือยังนะคะ วันนี้สาวจะเติม เกลือลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวอยากได้น้ำเยอะๆไว้สำหรับราดข้าวนะคะ แล้วก็อยากให้เขามีรสชาติเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เวลาราดข้าว ก็เลยเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงค่ะ ต่อมาก็ใส่ใบกะเพรานะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ใบกะเพราแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบกะเพราอันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่ปลูกเอง ซื้อเมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ ก็หอมดีค่ะ ใส่ไปตั้งเยอะนะคะ ก็ยุบหายหมดเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ยังได้กลิ่นหอมนะคะ อันที่จริงสาวอยากกินผัดเผ็ดกบนะคะ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศที่เยอรมันก็ไม่มีกบขายนะคะ สาวก็เลยผัดใส่หมูแทนนะคะ มัวแต่ผัดไปผัดมาแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เอ้ยถ่ายวิดีโอค่ะ มะเขือก็เริ่มเลอะเริ่มเละแล้วนะคะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเทใส่จานค่ะ เตรียมทานนะคะ วันนี้สาวก็จะทานผัดเผ็ดหมูกับข้าวสวยนะคะ ก็กะจะทำนิดเดียวก็ออกมาได้ เต็มจานอีกเหมือนเดิมนะคะ จานใหญ่ซะด้วย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมูนะคะ ก็เป็นผัดเผ็ดหมูที่ใส่กะเพราที่ปลูกเองนะคะ มะเขือพริกก็ปลูกเอง กลิ่นหอมแล้วก็สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็จะขอตัวไปทานก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ